เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าจระเข้กันอีกเช่นเคยนะครับ Lacoste นะครับ จริงๆผมก็ใช้ Lacoste เยอะเหมือนกันเนี่ยเพิ่งรู้ตัวนะครับตอนมาถ่าย จริงๆมีอีกเยอะนะ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ แต่วันนี้อ่ะไหนๆก็ไหนๆละอยากถ่ายนะ ตัวเนี้ยเป็นเสื้อคลุมนะครับ เสื้อคลุมนะครับ มันเป็นผ้าบางๆ มันเป็นผ้าบางๆนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ผ้าร่มนะมันเป็นผ้าบางๆเป็นเสื้อคลุมอย่างเงี้ยนะครับ เป็นผ้านิ่มๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูจระเข้กันก่อนเลยนะครับ จระเข้ตัวนี้ก็เป็นแบบดั้งเดิมเลยนะครับ ตัวหางกับนี่ก็จะไปทิศทางเดียวกันนะครับ มีฟันมีขาเรียบร้อยดูเอาเองนะครับด้านในนะครับก็จริงๆ pattern เดียวกันนะ แต่มันมองไม่เห็นเนี่ยนะครับ จะไม่มีผ้ารองนะ จะเป็นตัวจระเข้เลยนะครับ pattern เดียวกับเสื้อโปโล เสื้อคอปก เสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อแขนยาวนะ แต่ตัวนี้จะเป็นเสื้อคลุม เดี๋ยวผมเอาให้ดูชัดๆนะครับ เป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะเป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหลัง ไม่รู้จะทำไงให้เห็นครบ <laughs> นี่มันเป็นเสื้อคลุมอะครับ เอาไว้แบบใส่ เป็นเสื้อนอกนะครับ เป็นเสื้อนอก เสื้อคลุมด้านนอกนะ ตัวแขนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีแบ็คนะครับ เป็นรูป Lacoste เลย เป็นของ Lacoste เลยนะครับ จระเข้นะครับ เสื้อคลุมส่วนใหญ่จะดูไม่ยากนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวเม็ดกระดุมกับตัวซิปเนี่ยแหละครับ เป็นตัวบอกว่าแท้ไม่แท้เลยนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้ ผมให้เพื่อนๆดูรายละเอียดนะครับ จระเข้จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะ ชัดเจนมากครับ แท้ปลอมดูง่ายมากเสื้อคลุม <laughs> คือแบบ คนใส่ของปลอมก็ไม่ได้ผิดนะครับแต่เพื่อผมอยากจะบอกว่าของแท้มันเป็นแบบนี้นะครับ คุณภาพงานคุณภาพของสินค้ามันก็ต่างกันนะครับ คุณภาพตามราคา ตัวซิปด้านข้างเขาจะใช้ซิปYKK นะครับ ถือว่าทนนะ ตัวนี้แบบนานมากแล้วนะ ผมใส่นานมากแล้วนะครับ ตรงคอก็จะเป็นยืดๆแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าของแท้มันทนมากนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมเคยบอกนะ ตัวเสื้อโปโลนะครับ ที่เพื่อนๆดูกันเยอะๆนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นเลข4นะครับ ไม่ได้เขียนว่าเป็นไซส์นะครับ ไม่ได้เขียนว่าเป็นไซส์นะ เขียนเป็นเลขแทนนะครับ ถ้าของใครเป็นไซส์นี่ก็พึงระวังนะครับ ถ้าไม่ได้ซื้อจากช็อปนะตัวป้ายเขาก็จะเป็น Made in France นะครับนี่ ก็จะเป็นตัวจระเข้แบบนี้เลย นะครับ Lacoste นี่ด้านในครับ เดี๋ยวเรามาดูซิปตัวนี้ ซิปหลักนะครับ ซิปใหญ่ก็เป็นของ YKK เช่นเดียวกันนะครับ นี่ เห็นไหม แล้วก็จะสลักว่า Lacoste เลยนะครับ เป็นแบบ ตัวหนาเลยนะ นี่ซิปเขาจะเป็นเอกลักษณ์มาก หน้าหลังเป็น Lacoste นะครับ แบบนี้ ดีนะไม่ทำเป็นตัวจระเข้ <laughs> ซิปข้างนี้ก็เช่นกันนะครับ เป็น YKK นะครับ ข้างในก็จะมีตัว กระเป๋าลับนะครับ อยู่ด้านในอีกนะครับ เป็น pattern ที่ผมบอกนะครับ กระดุมมุกนะครับ มีแค่2รูเห็นปะแล้วสีด้ายก็จะเป็นสีเดียวกับตัวเสื้อนะครับ เนี่ยเป็น สีขาวๆนะครับ สีขาวๆ สีออกครีมๆนะครับ ตัวซับด้านในก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ซับด้านในจะมีอยู่แค่ข้างเดียวนะครับ เป็นข้างซ้ายนะครับ ถ้าใส่เสื้อ นะครับ ซับในก็นุ่มมากนะครับ คือใส่นานแล้วนะ ค่อนข้างทนเลยไม่ได้ขาดง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นของปลอมของไม่มีคุณภาพมันจะขาดง่ายๆมากๆเลย ตัวซับด้านในก็จะสลักด้วย Lacoste เห็นไหมครับ แบบนี้เลย นะ สลักแบบนี้เลย นะครับ นี่เห็นไหมชัดเจน นี่ของแท้นะครับ ไม่มีปลอมผม ถ่ายให้ดูเลยว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เผื่อใครไป เจอสินค้ามือสองนะครับ หรือว่า เจอสินค้าแบบจัดโปรโมชั่นลดราคาที่ไม่ใช่ ในห้างอะนะครับ เผื่อจะได้เอาไปดูกันว่ามันเป็น ประมาณไหนนะ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ลืมให้ดูป้ายแคร์เขา มันก็นานแล้วนะ ดูป้ายแคร์หน่อย ย้วยหมดแล้ว ป้ายแคร์กู <laughs> ดูด้านนี้ก่อน ด้านนี้เป็นอย่างนี้ มองเห็นปะวะ มองไม่เห็นนะเนี่ย นะครับ อ่านไม่รู้เรื่องแล้วมั้ง ดูเอา นะครับ cotton นะครับ โพลีเอสเตอร์นะครับ ก็อะไรของแม่งไม่รู้ยาวเหยียดเลย นะ ก็หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หูนี้เอาไว้แขวนได้นะครับ แบบ เคยเห็นราวผ้าแบบฝรั่งไหมครับ ที่มันจะมีแบบเหมือนราวตากผ้าแบบตรงๆ เอาตัวนี้แขวนนะครับ สำหรับคนไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดก็ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตรงเรื่องแบบกระดุมนะครับซิปนะครับโลโก้อะไรอย่างเงี้ยคือดูโคตรง่ายนะครับซับนงซับในเนี่ยมาตรฐานแบบผ้าดี นะครับกระดุม pattern เขาชัดเจนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะซื้อ เป็นของขวัญให้พ่อให้แม่หรือว่าซื้อใส่เองนะครับก็ ลองดูครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ